ไอ้นักบุญใจบาป แบบนี้ต้องไปชดใช้กรรมในนรกปอยเปตห้าแสนล้านขุมอเวจี
ขอขอบคุณน้ำใจจากเหล่าบรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายที่ช่วยกันสนับสนุนสินค้าของลุงกับป้า รายได้ทั้งหมดป้ากับลุงก็ได้นำไปช่วยทางวัดกกตูมสร้างพื้นครัวจนแล้วเสร็จ และด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราทั้งสองคนจึงทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจจะร่วมสมทบทุนเพื่อมาทำบุญก็สามารถโอนมาได้ที่บัญชีของเรานะคะ รีบๆโอนกันมานะครับ โอนมากก็ได้บุญมาก โอนน้อยก็ได้บุญน้อย ใครโอนก่อนก็มีสิทธิ์ได้ขึ้นสวรรค์ก่อนนะครับ อืม มันทำแม่งทำแม่งยังไงนะบักพวย ใครที่โอนก่อนนะก็มีสิทธิ์ได้ขึ้นสวรรค์ก่อน เหมือนมึงแช่งให้ เอฟ ซี ที่โอนก่อนเนี่ยตายก่อนเลยวะ ไม่เอาไม่เอา ไม่พูดแบบนี้สิเถอะสี พูดแบบนี้เดี๋ยว เอฟ ซี ก็หายหมดหรอก ไม่เป็นไร เอฟ ซี พวกนี้มันโง่ มันไม่ทันเกมพวกเราหรอก แหม บักพวย มึงช่างกล้าพูดนะว่าเป็นเงินของมึงเองเนี่ย ทั้งๆที่มึงก็ไลฟ์สดประกาศเปิดรับบริจาคกับพวก เอฟ ซี เวควายของมึงอยู่เปล่าๆ ให้มาร่วมด้วยช่วยกันสมทบทุนเพื่อเทพื้นครัวที่วัดบ้านกกตูม ไลฟ์สดอ้อน เอฟ ซี ให้ช่วยซื้อของบ้างละ สมทบทุนบ้างละ แต่สุดท้ายก็มาบอกว่าเป็นเงินของตัวเอง โห ไอ้นักบุญทุนคนอื่น
หน้าด้านจริงๆเลยวะไอ้นักบุญใจบาป แบบนี้ต้องชดใช้กรรมในนรกปอยเปตสามแสนล้านขุมอเวจี
เฮ้ย มีขุมนรกอเวจีที่ปอยเป็ดด้วยเว้ย มาได้ยังไงวะ
ไม่ต้องพูด ไม่อย่างนั้นนะแกจะต้องตกนรกปอยเปตสี่แสนล้านขุมอเวจี หรือว่าแกอยากจะชดใช้กรรมในนรกปอยเป็ดอีกห้าแสนล้านขุมอเวจีล่ะ ไอ้นักบุญใจบาป
ไอ้จำเลยตัวนี้มันเคยพูดความจริงเหรอ ไอ้หน้าด้านเอ้ย ดูดูแล้วเนี่ยก็แยกไม่ออกเลยนะ ระหว่างพื้นครัวกับหนังหน้าไอ้จำเลยตัวเนี้ย ว่าอันไหนอะมันด้านฝกัน มึงนี่มันน่าพิศวาสตรงไหนวะฮะไอ้จำเลย หรือว่าไอ้ตรงขนฮามอยที่งอกออกมาข้างแก้มวะ มึงทำให้พวก เอฟ ซี เนี่ยหลงมึงกันจัง เอาอีกแล้วเหรอโยมพวยออกมาหากินกับวัดอีกแล้วเหรอ งานนี้วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งแน่นอนโยมพวยคนนี้เนี่ยมันเอาทุกรูปแบบจริงๆอาตมาเนี่ยขอบิณฑบาตสักวัดหนึ่งได้ไหมโยมพวย
ก็ เอฟ ซี ควายๆโอนเข้าบัญชีของมัน มันก็เลยคิดว่าเป็นเงินของมันเองละมั้ง คนอย่างไอ้พวยน่ะเหรอจะเอาเงินที่ไหนมาสร้าง งานการก็ไม่มีทำ วันๆก็ดีแต่ไลฟ์สดขอทาน รายได้จากการขายของนั่นเหรอ มันยังจะมีหมาตัวไหนมาซื้อของของมันอีกวะ
ไอ้พวกที่โอนโอนมาให้มันเนี่ยก็แหกตาแหกหูฟังกันด้วยนะหน้ามืดตามัวโอนกันเข้ามาจังสุดท้ายมันก็บอกว่าเป็นเงินของมันเองทั้งหมด ถ้าอยากจะโง่เป็นควายก็รีบๆโอนมาให้มันกันอีกนะ
หูยเงินส่วนตัวของมึงเหรอ เงินที่ได้มาจากพวก เอฟ ซี ควายๆหรือเปล่า พูดความจริงบ้างก็ได้นะไอ้พวย ตกลงแล้วเนี่ยเป็นเงินของมึงหรือว่าเป็นเงินของพวก เอฟ ซี ที่มันเงี่ยนบุญกันแน่วะ คนอย่างมึงอะเศษเงินแค่สลึงเดียวเนี่ยก็ยังไม่เคยกระเด็นออกมาจากกระเป๋าเลย มึงก็มีแต่รอรับแล้วก็เอาหน้าอย่างเดียว พูดให้ตัวเองดูดีหน้าด้านจริงๆ มึงไม่ละอายแก่ใจบ้างหรือไงวะไอ้พวย
โถ ไอ้นักบุญทุนคนอื่นทำบุญเพื่อสร้างภาพชัดๆ เงินก็เงินชาวบ้านเสือกมาแอบอ้างว่าเป็นเงินของตัวเอง งานนี้คงได้หลายตังค์สินะ ไอ้พวย คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ